สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์ วันหยุด วันอากาศโตโตตรงกว่ากลุ่ม พอดีโควิดก็โตว่าโอ้อีตัวเด้นะวะ มันกูหลงเราต้องตามมาละ เดี๋ยวเราไปเลยว่าเขาได้ กันมากไหม อ๋อ น่าสิ้นน่าสิ้นใจคุณกันครับ เพิ่งตื่นดิ มานานแล้ว
บุกด้วย โถมึงนานกูโถอ่ะหนูติดเนี่ยนั่นเรื่องโถ
อ๋อ พักก่อนนะ ปากเก้า
น้อย กับปลา
โอ้ปลา เมียกดอ้วแม่แม่หยกขึ้นหน่อย
มาติด
วันอาทิตย์เลย
ลงไป ลงไป
นี่ยังตัว
ลงตามมั่งลงไปเลย
บรรยากาศระดับโลก มันใหญ่น่วงมั้ย
แต่อิง
มันใหญ่อิง หนังตกเบ็ดอยู่เลย เนี่ยที่จะตอดเอ้เลย เจียวจานเรื่องวะ บุบ ติดม้อย
โตปลามีงั้นเลยจ้ะ นี่ไปโซนนี้มาที่นี่จ้ะ ติดครับติด มาแต่ด้วยนะครับ ติดเลยจ้ะมาเร็วๆมากุ้ม
โอ้ ติดเลยครับ
มากุ้มมากุ้มมา
โอ้ย ติดปลา ต้องโจมเปียเลย
ดึงเลยจ้ะ
ดึงโควิดดึง นั่นนะ นั่นนะนั่นนะ เดี๋ยวดิไอ้รุ่นไหนละ
ลุ้นของข้าวโปร่งเร็ว ตามมาครับ เร็วตีกัน
ปะใส่ก่อน
ปลัด เฮ้ โอ้ปลดปลา จ้าเอ้ครับ
อย่า นี่เปิดบ่อยชุด อ้วไม่เลยวันนี้นะ
ไม่เลยเปิดชุด
เปิดสิ่ง
เผื่อผู้หลงโดยเฉพาะ
เปิดสิ่งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปิดกันมา ปลาอะไรกันนี่นี่
ปลากำปลา
ปลากำปลากับผมไม่พี่น้อง
ปลากำปลา
นี่ปลาเก่งท่วมเลยร้อยร้อยเร่งในปันนี้นะ
นั่นเลยเก่งกลมกับไอ้ น้องไม้ดอก ร่ำร้อยพี่น้องร้อยแรก เก่งกลมกับน้องไม้ดอกร้อย
ร้อยตั้งวันแล้วก็น่ะดิ ร้อยตุกโดน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูลงเนี่ย
รุ่นเลย
ต้นหมาเป็นรูปปลากับปลาหมากับรูปปลาจับ รัดเย็บปลาวิ่
ปลาจับมันนะ
ปลาจับเดี๋ยวปลาวิ่นี่รูปปลากับปลา
อ๋อนี่กับปลา เดี๋ยวเดี๋ยวปลาจับนัวนน ปลาจับกลางเยอะเลยปลาจับปลาจับเออ
ปลากา
ฮะ
ปลากา
โอ้ กงรู้ กูปิด นึกว่านึกว่าเขาเรียกว่าปลาจับ
ภาษาใต้เรียกปลาจับ
ปลาจับปลาจับกลางปลาจับครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ปลาจับ
ฮะ
ตะกลับ
ตะกลับ อ๋อภาษากลางตะกลับ
ภาษา สุราษฎร์เรียกปลาหวี
สุราษฎร์ปลาวีเรียกไม่เมื่อนะไม่น้อง บางทีก็ว่าเฮ้ยปลาแค่นี้เอ้า
ปลาจับนี่พี่น้อง
เรียกปลานั่นเราว่ามันเตะละตรงติ้นเรียกไม่เหมือน
ปลาจับนี่พี่น้อง เด็ดโอกับบรรยากาศดี ลูกปลาขึ้น ลงเล่ เปิดเอ้ลงมาเอ้มั้ย
ไม่ลงเลยแหละถึงตั้งปะนั้นเนี่ยอ๋อจริงเลยนี่
ได้ได้อ่านว่าปลา
หลุดหลุดเด็กโกบิด โอ้โกรัก ได้เหรอ
ได้จับปลาตัวปล่อยไหม
ลอยมันเจอเห็นดูนะ
ได้เหรอปลาจับ
อืมปลาจับไปทอดนี่
เราก็ปลาโจรตรงนั้น
โอ้ ปลาโจรต้องดักช่อยเลย
เกี่ยวว่าก้าปลาโจร
เออ
ปลาโจรนี่ว่าก้าครับ
ก็เต้
โจรเต้าเต้
ก็เต็มโลมาต้องร่องร่องเม็ด
ว่าน่ะช่วยได้ป่ะดิเลย ห้าไม่ปบไอ้เปี้ย นึกไปบูนึ โอ้ยรุดตกลงน่ะ
แล้วไม่มีรอยรอยไปแรกคูนนู้นนั่นรุดแล้วเราเนาะ
ขึ้นได้ครับพี่น้องครับ
วิธีการขึ้นนี่ครับ
ร้อยเลยเรา
เตะไม่เตะไม่รู้นะ
ไม่แตะไม่รู้อันนี้วิทย์ขึ้นบ่าคว้า เลี้ยวก็เหลือวิทย์ขึ้นบ่าชาย
รวบรู้
แล้วก็รวบรู้
รวบโล
นี่ครับรวบมาเป็นนี่
โลเองโลเปื้อน
รวบรู้ไปหาแม่เลยทีนี้
เพื่อนละ
รวบรู้ไปหาแม่ทีนี้
รวบเองไม่ได้
ตัวนี้นู่นขึ้นหลังเออตั้งสักทีนะ
รวบเรือกับจะพึ่งขึ้นวันนี้แล้วก็ไปเวียง
เออต้องไปเละเป็ดดิได้ อย่าเป็นเด็ก
เนี่ยวับวับวับนี่พี่น้องครับ
ไม่จะไปนอนกองอยู่นะเอ๊ะ
มันฟันนะพี่น้องเออ โอ้ย
ว้า
บ้านบ้าน
ว้าวเป็นวงดีเป็นวงดี
อย่าได้จุ่มพ้นนะ
เขา เขาเยียวเตะครับพี่น้องครับ แตกดี
แตกดี
ไม่ใช่แตกเลือดนะครับ
โอ้
เตะดี
เดเลือดแล้วไม่กดช่วยแต่เลยดิ กี่เดเหลือง
กี่ได้กี่เตะเลยครับ น่าจะไม่ติดนะพี่น้องนะหัวร่องตีเลยตรงนี้ เจ้ากองมันไม่เจือโอ้โจรไปเถอะเร็ว เออถ้าเขาไม่ไปปุ้มเลยเหรอ เออ
นี่ไปทุกตัว
เอาเนี่ย ว่าโจรไปเถอะเร็ว นั่นนะ
แต่ด้วยแล้ว
ไม่อะไรก็ต้องทำแบบนี้ไม่ช่วยไง
โอ้
วับ
น้ำน้ำดีดมานี่ดิ หลักป่าโลบานเตี้ยช่วยกันได้ตื้อแบบนี้เลย
ไปเรื่อยๆครับพี่น้องไปเรื่อยๆเร็วเอาปลาขึ้นตรงน้อยกระโดดตรงนั้น มองได้มองให้เจ้ามองตาเต้น
ฟังดิ เอาไม่ตีหน่อยโอเค
มองโคตรเลย บรรยากาศครับในพระบ้านเราพระตะปู
จะตับโปรมัวนี่
ผู้ใหญ่มาแล้วผู้ใหญ่มาแล้วนายดูนี่ครับ
เปิดได้วิ่งกันเลย ได้ไหมดิน
เรียน เรานักเรียน
ก็ปืนเม็ดผมมีน้อง ยาฮูรับเกล็ดหน้า อ้
นี่ครับนี่ครับ
ยั่วยั่วเร็ว
นี่เลยครับ
นั่นนั่นจูเลย
ด้วย
อืม อุรัด ตั้งอ่ะ
รัด ไม่ถูกเลยครับ
อ่าตั้ง
บุกต่อยหน้าข้าวครับตอนนี้
อุ้ย
ไปมาไปข้าวไปก่อน เป็นงานเดี๋ยว
เกว้นเกว้นหน้าเตะเกว้น ได้เลยตรงหน้าเตะเกว้นพี่น้อง ก็นำมาปลดยาปลดบนดินนั่น ตรงไหนไต่มันโอ้ย กูบิด บิดทำการเองดู เกิดมาเตี้ยปานนั้นเลย
มาเก็บ
โป๊ะโป๊ะไม่กว่าตึง
มาเก็บ
โอ้
โอ้บรรยากาศลุ่มครับ
มันอยากกาดอ้วนรูปเร่ง คุณก็มา มาทุกที่พอเราใต้ตำเด้อ เราอัดคลิป
ดูคนนี่ครับ
ว่าอยู่ยับก้าวเลย
ตัดไปอยู่ผมเยอะเลยจ้ะ ไม่ป่วยที่
ฝากรับรถเลย
โอ้ ไปอยู่ผมเยอะ
ปักใต้บ้านเรา
กินเดียว เออบัตรไปอยู่เองเดียวไม่ไม่ใช่หรอ
ว่าไม่รู้เนี่ยติดเปล่านี่ติดในออกเลย
พันเลย
เปล่าเวี่ยงเอาไว้ลัง
เอ้นี่ ถือว่าเปิดบ่อยชุดได้ พัน โอ้ยลม
วัดนี่ก็มีกัดลุมเท
นี่เป็นเรนูมาเล่นน้ำอยู่เลยกันบรรยากาศแบบนี้
น้ำตา
ตีลังกาเราเจ็ดรอบ อยู่เป็นโก้งเลยนี่
นั่นก็ได้เป็นทุกเหมือนนั้น
ไม่ก็ให้ข้าเป็นโกมาเลยใต้อีกเนี่ย ไปเล่น้อง น้องเนืองน้องปูน้องปลา
ขอบคุณ
ที่เดียวนะครับ
รอบนี้ได้กลั้นดิ
ที่ครึ่งโลได้ครับ สุดยอด
ลงไป ลงไปโกงอยู่ในตุ้งเนี่ย
สุดยอด
เอาใส่เลยใส่เลย หญ้าดินด้วยติดเม็ดเนาะ
สัมผัสเสีย
ก็ทำระบบมาร้อยจริงไอ้นี่ หลังคนก็ก็ตักเองนี่นะไอ้นี่นะ
อืม
นาดินอย่าเด้งตักเองพวกแก แต่ว่าใจเวลา
มา บรรยากาศดีครับ
Oh, anak ni.
ฮะ
Dia berat level.
มีน้ำตก น้ำตกกัน ได้เปลี่ยนแล้วก็
ประเด็นมันยิกชาติเลยมีแต่ใช่นั่นหรือประชน
เออเจียวมาคุยว่าแค่นี้ ทุกบัวตายเม็ดใช่ไหม
บุงกูพี่
ฮะ เออม้วนมึงเลยก็ไป ว่าเดี๋ยวก็ ว่าไล่เรื่องอ้วนเลย
ว่าไล่ว่าเล่นเลยก้อย
ปอด
เดี๋ยวเราไปต่อกันบ้านอาทิตย์ ทำเมนูเลยนะ
แกงส้ม โลปลา ใส่หน่อไม้ ร้อยนี่ครับร้อยเล็ก
ร้อยพี่น้องเอ้ยนะ
ร้อยพี่น้องเออ
ร้อยเล็ก
เข็มเข็มจีดยารุนไหม วันนี้มาเลยเวลาที่เอาคีบราโอกนะครับ
ทำปลาครับคูดเกล็ด
ใส่กี้บานโรนี่
อันนี้ปลาเกล็ดหน้า ก็อย่าลูปลาเกล็ดหน้าครับเกล็ดไม่บางกี่เด้อเออกูเหรอ
โอ้ เบอร์โปรกีตาร์มือเดียวเก็ตบ้างได้ไหม
ไม่ได้คงเกล็ดหน้าครับ ลูกปลาเกล็ดหน้า ผ้าทองนะครับ ค่อยอุ้ยค่อยกระจายครับ
โอ้ ก็หลักๆเลย
ค่อยหลักๆค่อยต่างนั้นเลยครับ เอาขี้มันออกครับเดี๋ยวก็ได้นี่อีกหนึ่งตัว อันนี้ปลากำปลานะไม่ใช่ก็ปลาครับดูปลากำปลา ไม่ใช่ก็ปลานะครับ
ตั้งแกมันเพื่อยังไง
แกงส้มหน่อไม้ครับหน่อไม้ดอง หน่อไม้ดองแกเราดองวันก่อนนะครับ
อ๋อ
ว่าตามานได้เลยตอนนี้แกงส้มหน่อไม้ดอง ร้อยนี่พี่น้องปวดใจนะผมร้อยกันเนียนนี่พี่น้อง
ได้ระยะเวลาเปรี้ยวเลยเลยป่ะนี้
เดียวเลยครับกว่าหกเจ็ดวันเลยอ่ะ
เดี๋ยวเรามาเลยวันนั้นจิ้นเปลี่ยนไปเรื่อยไปกี่จิ้งเลย โอ้นี่ตั้งไว้เรียงเลยอันนี้
มีปลา
ผมปลากับนี่ปลาแกเราตัวเอได้เดี๋ยวกู
มีหน่อไม้
โนมานี่โนมาวันนั้นมาอ่ะ
มี หน่อไม้แกวันแกเราทำกันวันนั้นนะครับ
อ๋อนี่
แกคลิปที่ป้านมา
กินได้แล้วนะ
กินได้เลยครับบอกวันเลย
อันนี้ผสมเครื่องไว้แล้ว
อันนี้เครื่องครับ
นี่มาเรื่อยแล้วโกนโกนขี้เลยนี่
โอ้ยนี่ไอ้นั่นแหละครับนี่เกลือนี่คือ ชมข้ามเปียกครับ เรียกชมข้ามเปียกเผื่อว่าการว่าน
ตั้งตั้งโกนโกนขี้หัวอยู่
ครับก็เอา เครื่องใส่ก่อนนะครับ
ใช่คนนะโอ้ตั้งน้ำมาเรียบร้อย
เอาเครื่องใส่ก่อน แล้วก็โรยน้ำเดือดนะครับ โรยน้ำเดือดเร็ว พอน้ำเดือดเร็วครับ ใส่ปลาครับใส่ปลา
หม้อเติบพอดี
หม้อเท้าเต้นนะครับหม้อเทิงเลยครับ
โอ้เปรี้ยวแป้งเลยนี่จะได้ได้ใจนอมาลงไปกัน
โอ้ กลับมาเลย โอ้สุดยอดเลยครับ หน่อไม้ครับแต่วันนั้น โรยทางนี้นะครับ ให้มันน้ำเดือดครับ
ผิวผิวผิวอย่างข้าวอยู่เลยนะ
ผิวเหมือนเดิมอย่างข้าเพียบ ผิวอย่าง อย่างเหมือนเดิมอย่างเหมือนเด็กสิบสี่เหมือนเดิมครับ ครับเด็กให้เราก็โรยให้น้ำเดือด พอน้ำเดือดแล้ว เราก็ใช้หน่อไม้นะครับ
ตามด้วยหน่อไม้
หน่อไม้นะครับ แล้วก็เรากวนปลา
จำกำนี่ใช้ร่างเปือนเหรอ
ใส่ล่างเฟือนครับต้องชิมก่อนว่ามันเปรี้ยวเลยก็เราไม่ต้องใส่หมา แต่ถ้าว่ามันนั่นก็เราใช้ไปสักครึ่งนึงครับ ครับโอเคครับ
น้ำกำลังเดือดเลยตอนนี้
ครับเนี่ยน้ำปรุงวันนี้ครับ เดี๋ยวชุดยอดนี่ครับ โอมก็โอมครับ น่าจะร้อย น่าจะร้อยแรงนี่ครับ
เอาจิ้มก่อน
เดี๋ยวจะจิบน้ำก่อนนะครับว่าเปรี้ยวหรือยัง ได้เทเลยครับ เปรี้ยวได้จ้อยแล้วก็หอม ไอ้นั่นหมาครับ
โอ้ไม่รู้
หอมเค็ม
โอ้
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เนี่ยครับ
โอม โอมกลิ่นเก่ง
อ้อมกินหน่อไม้ครับโอ้มาเลยเห็นแกงส้มหน่อไม้ลูกปลานี่เนี่ยร้อยแรกนี่ครับ เอากูลองจิ้มทักที่ลาว
จิ้มนักตีเลย
ให้กูลองจิ้มลาวครับ อุ้ยเปลือครับกูลอง
อืม
ได้แรงมากครับ
ได้เด็กอกเลยโอ
อร่อยไหม้ครับ
ยอร่อย
อร่อยแรงนี่ครับอันนี้แกงปนีปากใต้บ้านเราเลยทุกโจด
กลิ่นหน่อไม้ขึ้นมุกเลยเปรี้ยวเป้ง
โอ้ถ้าเราได้ปนีในทุกโจดครับแกงปากใต้บ้านเรา ก็ได้รับชมให้กูหลงนะครับ กูหลงในทำไม่เล่ลาวครับว่า แกงโน่ไม้แกงไตนี่ร้อยเป็นเพื่อครับผมว่าร้อยแรงนี่ครับ
เลขคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดด้วยกัน
ตัดเลยครับ
ตัดหมุยใจ
โอ้อะไรแล้วกูลอง
subscribe
โอ้ผม
กดติดตามกดกระดิ่งอย่าลืม กดไอ้จองกูหลอง Channel เดียวคลิปหน้ากูหลองจะลองป่าไปเตน้อยเดี๋ยวเราก็มาตามชมกันแล้วนะครับวันนี้
สุดยอดครับ
ไปก่อนนะครับเดี๋ยวไปกินแกงโกโนมากันแล้ว
โอ้ไม่ไหวเลยครับโอ้ยร้อยผมว่าร้อยแรงนี่ครับ
ไปก่อนนะครับวันนี้ คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ